สวัสดีเด้อจ้าทุกคนสำหรับมื้อนี้ก็มาดังไฟจ้าดังไฟนึ่งข้าวให้ยายค่ะ ตอนนี้กำลังจะดังไฟแล้วเด้อจ้า อันนี้กาบบักพร้าวใส่น้ำมันเด้อจ้าเชื้อเพลิงชั้นดีเลยจ้าจุดแป๊บเดียวติดบึ้มเลยค่ะ ใส่ฟืนกันไปจ้า อันนี้คือวิธีดังไฟแบบชาวบ้านเฮาเนาะค่ะ ใส่ฟืนแล้วก็ใส่ถ่านต่อเลยค่ะ อันนี้ถ่านเฮาเผาเองเด้อจ้าถ่านจากไม้ค่ะ ไม้ที่เฮาเผายายเป็นคนเผาเด้อจ้าถ่านเฮ็ดเองค่ะ ไฟกำลังขึ้นเลย นี่ละคนดังของแท้จ้า ควันก็เต็มหัวแล้วจ้าตอนนี้ แล้วก็เล่นกับควันต่อค่ะตอนนี้ค่ะ เป่าควันไปก็หันมาหาเจ้าของคือเก่าลมมันพัดเข้ามาข้างในค่ะ ปัดไปบัดนี้ก็ปัดใส่หัวเจ้าของแล้วจ้าบัดนี้ <laughs> รอให้มันไหม้จักหน่อยก่อนเนาะจ้า ไป อันนี้ก็เก็บมีดก่อนจ้า เก็บไปเก็บมา จับมีดขึ้นมาเล่นบัดนี้เอาฟัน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 ปานเด็กน้อยเด้อจ้าบัดนี้เด้อ <laughs> อันนี้ที่เป็นแนวห้องอันเขาเอิ้นว่าหยังก่อห้องหม้อค่ะหม้อนึ่งข้าวไปไปเอาหม้อข้าวมาก่อนจ้าบัดนี้จกข้าวกันมาเลยค่ะมื้อนี้อุ่นข้าวเย็นเด้อจ้ายายบอกว่ากินข้าวบ่เบิดอุ่นข้าวเย็นให้แน่ว่างั้น นี่ให้มันเป็นอันน้อยๆเด้อจ้าลงไปในหวดเลยจ้า อันนี้หวดกับหม้อซึ้งเด้อจ้าคันไผบ่ฮู้จักเนาะ อันนี้วิธีหุงข้าวเย็นจ้า จกข้าวออกจากติ๊บแล้วก็ไปบีๆให้มันน้อยๆเด้อจ้า เบิดแล้วค่ะติ๊บเดียวนี่ละค่ะสองเท่ากินส่ำนี้แล้วจ้าต่อไปก็เอาใส่หม้อเอาหม้อใส่ไฟเลยเด้อจ้าต่อไปจ้า นี่จ้าเสร็จแล้วก็นั่งเล่นกันจ้าบัดนี้ เรียบร้อย ถ้าแป๊บนึงข้าวก็ฮ้อนแล้วจ้าซิดข้าวแล้วจ้าซิดข้าวผู้ใดเคยเฮ็ดบ่จ้าซิดข้าวจ้าข้าวฮ้อนๆซิดเปลี่ยนทางมันเด้อจ้าบ๊ายบายค่ะ